เทคนิคใส่ปกช่อง YouTube เปลี่ยนปกช่อง YouTube ง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปกช่อง YouTube ค่ะ ง่ายๆด้วยมือถือนะคะ อันนี้ก็อุ้มจะยกเป็นตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนปกช่องของเปลี่ยนปกช่องของช่องลูกสาวนะคะ เดิมนะคะ ช่องลูกสาวอุ้มก็จะเป็นอันนี้นะคะไดอารี่พอใจนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นปกช่องปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราอุ้มได้สอนวิธีการทำปกช่องไว้เนาะ คลิปนี้ก็เลยมาต่อวิธีการเปลี่ยนปกช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วพิมพ์นี่ค่ะคำว่า YouTube นะคะ YouTube Studio ค่ะ จากนั้นเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นงาน YouTube Studio dot youtube dot com นะคะ เราก็แตะเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาในหลังบ้านช่อง YouTube ของเราแล้วนะคะ ย้ำนะคะ อย่าลืมแตะตรงที่ สามจุดสาม จุดด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ช่องนะคะ หน้าปก เอ้ย ไปแตะไปที่ <laughs> รูปช่องนะคะ อุ้มก็แตะไปที่รูปรูปอุ้มเนาะ สีเขียวๆฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งขวามือแล้วมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ เห็นคำว่าช่องของคุณไหม ตรงนี้แหละค่ะ สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้เลยสำคัญเลย ให้เราแตะค้างไว้นะคะ แตะค้างไว้นะ แตะแช่ไว้ตรงช่องของคุณ แตะแช่ไว้ค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งมาให้เรานะคะ มันจะมีคำว่าเปิดในแท็บใหม่นะคะ เปิดในแท็บใหม่ให้เรานะคะ เลือกตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดไปอีกเบราว์เซอร์หนึ่งเพื่อทำการเปลี่ยนหน้าปกช่อง YouTube นั่นเองนะคะ เลือกแตะเลยค่ะ แตะคำว่าเปิดในแท็บใหม่ค่ะ แตะเลย คือสังเกตตรงนี้นะ ตอนนี้แท็บของอุ้มอ่ะมันจะเปิดอยู่ทั้งหมด แปด แท็บเนี่ยนะคะ ด้านบนตรงเนี้ย บนฝั่งขวามือเนี่ยเลขแปดเนี่ยก็คือเปิด เปิดอยู่ แปด แท็บ แต่อันเนี้ยมันจะให้มันเปิดในแท็บใหม่ก็คือให้เปิดเพิ่มอีกแท็บหนึ่ง <laughs> เป็น เก้า แท็บนะคะ ก็แตะเข้าไปเลย เปิดในแท็บใหม่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ จากเลขแปดเมื่อกี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขเก้าแล้ว เราก็แตะเข้าไปนะคะ แล้วก็ เลือกแท็บใหม่ แท็บล่าสุดก็คืออันนี้นะคะ ล่าสุด อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะมาอยู่หน้าที่เราสามารถเปลี่ยนปกช่องได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้แตะตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีฟ้าๆแตะคำว่า ปรับแต่งช่องนะคะ จะมีคำว่าปรับแต่งช่องแล้วก็ YouTube Studio นะคะ ให้เราเลือกคำว่าปรับแต่งช่องค่ะ แตะเลย สังเกตว่าตอนนี้มันมันเหมือนแบบยังไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้นโชว์เหมือนแบบตอนอยู่หน้าเดสก์ท็อปเนาะ ให้เราไปเลือกตรงนี้อีกครั้งค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนจุดสามจุดตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แตะเลยเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป นี่อันนี้นะ อันสีฟ้าๆตรงนี้นะ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าช่อง YouTube ที่เราต้องการเปลี่ยนปกช่องแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าปรับแต่งช่องแล้วก็ YouTube Studio นะคะ ให้เราเลือกคำว่าปรับแต่งช่องสีฟ้าๆนี่นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ ปรับแต่งช่องค่ะ อ่า เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ สังเกตด้านบนตรงนี้นะคะ มันจะที่จริงมันจะเห็นลูกศรอยู่นะ แต่นี้มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ <laughs> มันสีแบบว่าคล้ายกัน คราวนี้แตะเข้าไปตรงมุมตรงเนี้ย ปกช่องตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงมุมเป็นรูปดินสอค่ะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ทั้งเห็นไหมคะ ทั้งโปรไฟล์แล้วก็หน้าปกช่องเลยนะคะ เราก็แตะเข้าไปตรงมุมตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าแก้ไขหน้าปกช่องอยู่ค่ะ ก็ให้เราเลือกไปเลยนะคะ ตรงคำว่าแก้ไขหน้าปกช่องนะคะ อันนี้เนาะ ซูมแล้วละ โอเค แตะเข้าไปค่ะ แก้ไขหน้าปกช่อง โอเค จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็ให้เราทำการเลือกนี่ค่ะ จะมีคำว่าเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณคุณ <laughs> ก็คือจากในโทรศัพท์เรานี่แหละค่ะ ก็แตะเข้าไปเลยนะคะ เลือกรูปภาพ โอเค จากนั้นมาแตะตรงนี้ค่ะ ด้านล่างเลือกคำว่าไฟล์ เพื่อที่เราจะดึงภาพจากในมือถือเข้าไปเนาะ แตะคำว่าไฟล์ค่ะ โอเค แล้วคราวนี้ก็เลือกรูปที่เราต้องการเอามาทำหน้าปกช่องนะคะ อันนี้เลือกอันนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ พอเรานะคะเลือกภาพได้แล้วนะคะ เขาก็จะทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะแสดงให้เราเห็นหมดเลยนะคะ ว่าเวลาที่ปกช่องที่เราทำใหม่เนี่ย เวลาโชว์บนโน้ตบุ๊กนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ โชว์บนทีวีจะเป็นแบบไหน แล้วก็โชว์บนมือถือจะเป็นแบบไหนนะคะ อันเนี้ยซึ่งเขาก็จะแสดงให้เราเห็นหมดเลยทุกรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็พอดีแล้วนะคะ เพราะว่าทาง Canva นะคะ เขากำหนดมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เห็นไหมคะ สัดส่วนองค์ประกอบก็จะพอดีหมดเลยทั้งเวลาดูผ่านคอมพิวเตอร์ทีวี แล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วเมื่อเราโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็แตะตรงด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ตรงคำว่าเลือกนะคะ เพื่อที่เราตกลงที่จะใช้หน้าปกช่องอันนี้นะคะ แตะเลยค่ะ เลือกคำว่าเลือกนะคะ ด้านล่างแตะเลย โอเค จากนั้นก็รอบันทึกแป๊บหนึ่ง เฮ้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้หน้าปกช่องใหม่แล้ว refresh นิดนึง เดี๋ยวเรากลับไปดูทางฝั่งของแอป YouTube เนาะ เข้าไป อ่ะ คราวนี้เรากลับไปดูนะคะ ไปดูในแอป YouTube เย้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติแล้วค่ะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเทคนิคนะคะ การเปลี่ยนปกช่อง YouTube ง่ายๆด้วยมือถือค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอที่ช่องของอุ้มนะคะ ช่องของอุ้มก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับเทคนิคนะคะ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าเทคนิคต่างๆที่สามารถทำได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวคอยอัปเดตทุกสัปดาห์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ เทคนิคดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ